สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมทางช่องของเรา ก็อย่าลืมครับทุกคลิปนะครับ ท่านก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจในที่จะลงคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ อย่าลืมนะให้กำลังใจกันด้วยครับ ทุกคลิปที่ชม ก็ขอ ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิป ต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเราก็มี ตัวเลขแนวทาง ของปู่หนองกรุงศรีครับมาแล้วหนึ่งกองสีกรุงศรีนะครับ งวดก่อนเข้าเต็มๆนะครับ14นะครับ14นะครับ ก็งวดนี้นะครับก็ลองดูนะครับ อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคท่านผู้ชมก็ได้นะครับ เลขเด่นนะครับมี 4 มี 7นะครับรอง2นะครับ วันนี้ก็มีรอง2ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูครับ เด่นวิ่ง 4 กับ 7 รอง 2 นะครับ 3 ตัวนะครับจัดให้ 471 871 472 872 470นะครับ ก็มีอยู่ 5 หางนะครับ 3 คู่3 ตัวนะครับกันลองชมชอบก็ลอง พิจารณาดูนะครับ ตัวเลข ที่ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวก็มี 72 71นะครับ บนมี 2 คู่นะครับ 72 กับ 71 นะครับ แต่ท่านผู้ชมก็อาจจะเอา 70 ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่ามี 470 ด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ ลองดูนะครับ ชอบตัวไหนนะครับว่างั้นเถอะนะครับ ท่านชอบตัวไหนชื่นชอบตัวไหนก็ จับไปเล่นนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ หรืออาจจะเก็บไว้เพื่อเป็น ดูแนวทางต่อไปนะครับ ถ้าเข้าก็งวดหน้าก็ จัดหนักเลยนะครับ ทีนี้มาดูล่างนะครับ ล่าง ให้ 49 59 92 42 นะครับ มี4หาง4คู่นะครับ อันนี้ก็ ลองดูนะครับ แต่ ผมนี่ชอบเนี่ย42 24นะครับ อาจจะเป็นตัวเลขแนวทางก็ได้นะครับ ผมก็ชอบอยู่2คู่นะครับล่างมี59 95กับ42 24นะครับ อย่างงวดก่อนนะครับงวดก่อน งวดวันที่16 เดือนธันวาคม 2565 นะครับ เข้าเต็มๆครับ 40 ครับ 40ไม่ใช่ครับ ขอโทษทีครับ 14 ครับ 14 ล่างนะครับ ต้องขอประทานอภัยครับ พูดผิดนะครับ ก็ที่เรามาลองดูตัวเลขกันแล้วกันนะครับ ตัวเลขนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ปู่หนองกรุงศรีนะครับ30 ธันวาคม 2565 นะครับ เด่น นะครับมี 4 มี 7 แล้วก็รอง 2 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัว จัดนะครับ จับให้ 471 871 472 872 470 นะครับ นี่คือ 3 ตัวนะครับ มีอยู่ 5 หางนะครับ ส่วน 2 ตัวนะครับ 2 ตัว ก็มี 72 71 นะครับ ปู่ก็ไม่รู้ว่ากลับหรือไม่กลับ แต่ว่าอย่างน้อยแล้วก็กลับไว้ครับ เป็นบนกันล่างเด่นล่างกันบน กลับไปกลับมานะครับ เพื่อความปลอดภัย เพื่อความมั่นใจนะครับ ถ้าออกมาจะเป็นตัวโต๊ดแล้วก็มีสิทธิ์ ถูกนะครับ ตัวนี้ล่างนะครับ ล่าง ปู่หนองกรุงศรีก็จัดนะครับจับให้ 49 59 92 42 นะครับ ล่างก็เหมือนกันท่านผู้ชมนะครับ ชอบตัวไหนก็จัดนะครับ แต่ปู่ มั่นใจว่า 92 ตัวเดียวนะครับ ถ้าท่านชอบก็จัดหนักนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ดูตัวใหม่กันแล้วกันนะครับ มี 49 59 แล้วก็ 42 นะครับ ที่งวดก่อนครับวันที่ 16 นะครับ งวดก่อนนะครับ เข้านะครับ เข้านะครับ เข้า ผมก็จัดได้ก็ 6 6 9 6 9 4 6 9 6 4 5 6 9 6 1 4 4 6 1 1 6 4 ก็ 2 คู่ก็มี 49 เอ้ย 94 64 61 และ 14 ครับ เข้า 14 เต็มๆครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคให้ท่านผู้ชมก็ได้นะครับ งวด 30 ธันวาคมนะครับ 2565 นะครับ ปู่เน้นให้ 472 นะครับวันเน้น 72 71 แล้วก็ 92 42 แต่เน้นให้ 92 คู่เดียวนะครับ เพราะนั้นก็ลองดูนะครับ อาจจะเป็นตัวเลขเนี่ย เป็นตัวเลขแนวทางครับ ขอขอบคุณนะครับ คุณปู่หนองกรุงศรีครับ ที่แบ่งปันแนวทางมา ให้ทางช่องของเรานะครับ ก็จะเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบตัวเลขนะครับนำไปลงทุนนะครับ ลองซื้อหวยรัฐบาลครับ อาจจะเป็นตัวเลขนำโชค มีโชคมีลาภถูก แล้วก็มีเงินมีทองใช้ นำไป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ถูกเลขวันที่ 30 ธันวาคมนี้ เงินไหลนองทองไหลมา บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ